สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วที่เราทำการประกอบโช้คหน้าของตระกูลยามาฮ่าในรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งการประกอบนั้นก็ว่ายากอยู่แล้วนะครับผมอยากให้พี่น้อง FC ได้ดูขั้นตอนการประกอบแล้วก็รวมไปจนถึงปัญหาที่ได้เจอเรื่องของซิลโช้คนะครับที่เราได้พูดไปในคลิปที่แล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับทุกท่าน ใน EP ที่ผ่านมานะครับเราประกอบมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการใส่ซิลกันฝุ่นนะครับซิลกันฝุ่นปัญหาที่ผมได้เจอนะครับโดยเฉพาะซิลตัวไหนที่ตีโลโก้ของแท้นะครับซิลตัวไหนที่ตีโลโก้ของแท้นะครับมันจะเป็นปัญหาแบบนี้ก็คือมันจะหลวมแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเอามือดันเข้าไปเลยแล้วก็มือดึงออกได้เลยนะครับในกรณีแบบนี้นะครับรถกระโดดหลุมนะครับโช้คหน้าทำงานซิลมันจะหลุดออกมาเลยนะครับพี่น้องนะ ทีนี้นะครับมาดูซิลเทียมนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็เป็นเกรดท้องตลาดนะครับยี่ห้อนี้เห็นไหมแทบจะได้ตีเข้าเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นต้องตีเข้านะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องตีเข้าตอนนี้นะครับมันเข้าไปได้ก็จริงนะครับแต่พอซิลมันหดตัวอาจจะปี2ปีแน่นอนมันมีโอกาสที่จะหลุดนะครับในกรณีที่เราเจอซิลโช้คหน้าที่หลวมนะครับนี่ตัวนี้พอใช้ได้นะครับตัวนี้พอใช้ได้นะนี่นะครับในกรณีแบบนี้นะครับให้พี่น้อง FC นะครับทากาวนะครับเป็นกาวร้อนก็ได้นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับปล่อยให้กาวแห้งอันนี้ไม่หลุดอย่างแน่นอนนะครับให้ระวังนะครับซิลที่ใส่ซองของแท้นะครับ มันไม่ใช่แท้นะครับซิลของแท้จริงๆตัวหนึ่งตก180ถึง250 บาทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับทีนี้ เราก็มาทำการประกอบโช้คนะครับในการประกอบวาล์วโช้คนะครับข้างในผมจะใช้หกเหลี่ยมนะครับดันวาล์วเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อดันวาล์วเข้าไปข้างในแล้วก็เอาไปสวมเข้ากับกระบอกนะครับกับกระบอกโช้คนั่นแหละนะพอเราไปสวมเข้ากับกระบอกโช้คนะครับพี่น้อง FC นะ เมื่อเราสวมเข้าไปปั๊บนะครับหลังจากนั้นเราก็ล็อกแล้วก็ทำการขันน็อตหกเหลี่ยมให้แน่นนะครับพี่น้องนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่มันจะมีขั้นตอนแล้วก็คำถามนะครับ หลายๆคำถามที่พี่น้อง FC ถามเข้ามานั่นก็คือเรื่องของการเติมน้ำมันโช้คนะครับพี่น้องนะอันนี้นะครับน็อตตัวนี้ควรที่จะหยอดน้ำยาล็อกไทด้วยนะครับควรที่จะหยอดน้ำยาล็อกไทด้วยนะ เพื่อป้องกันน็อตคายนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับขันให้แน่นนะครับตัวนี้อัดได้เต็มที่ตามความสบายใจเลยนะครับอัดเข้าไปให้แน่นเลยนะทีนี้ เมื่อเรานะครับจะทำการขันเนี่ยนะครับใครมีบล็อกลมก็ใช้บล็อกลมนะครับอันนี้ผมได้ทำการเติมน้ำมันโช้คเข้าไปแล้วนะครับก็เวลาที่เราเติมน้ำมันโช้คเข้าไปนะครับเราก็โยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการไล่ลมก่อนนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้เมื่อพูดถึงนะครับการเติมน้ำมันโช้คโดยในตระกูลรถโช้คสั้นนะครับในตระกูลรถโช้คสั้นแทบจะทุกรุ่นเลย ปริมาตรของน้ำมันโช้คจะอยู่ประมาณ60ถึง65ซีซีประมาณนี้นะครับอย่างสปาร์ค135อยู่64ซีซีนะครับ เวลาใส่สปริงก็เอาด้านถี่ขึ้นบนก็แล้วกันนะครับเวลาใส่สปริงก็เอาด้านถี่ขึ้นบนนะ อย่าลืมนะครับ ย้อนกลับมาเรื่องของการเติมน้ำมันสักนิดหนึ่ง ในการเติมน้ำมันนั้นนะครับผมจะไม่ระบุเป็นซีซีนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแกนโช้คที่มันสึกนะครับแกนโช้คที่มันสึกแล้วก็กระบอกโช้คที่มันสึกนะครับพื้นที่ข้างในมันจะเกิดเป็นช่องว่างเยอะขึ้นดังนั้นการเติมน้ำมันโช้คเราไปเติมตามซีซีของเขามันจะไม่ถึงระดับมันจะไม่พอดีนะครับมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือกดโช้คลงไปให้สุดแล้วก็ ใช้ เหล็กวัดแทงลงไปนะครับเหล็กวัดวัดลงไปก็ห่างจากปากกระบอกอยู่ประมาณ100ถึง100ถึง104เซนติเมตรประมาณนี้นะครับก็คือ ประมาณ10ถึง14เซนนะครับห่างจากกระบอกนะครับในกรณีที่เรากดโช้คลงไปแล้วเราไม่ได้ใส่สปริงนะครับน้ำมันโช้คจะอยู่ประมาณนั้นนะ ทีนี้นะครับเราก็ มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับมันก็จะประกอบยากอย่างที่ทุกท่านได้เห็นก็คือให้ดันโช้คเข้าไปให้สุดแล้วก็ขันน็อตบีบไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยเอานะครับน็อตหกเหลี่ยมนะครับหรือว่าน็อตฝาปิดบนมาดันแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับเพราะว่า น็อตรถรุ่นเก่าๆของยามาฮ่าเนี่ยเขาจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์10นะครับหัวบานนะครับบานล็อกกันกับโช้คนะครับบานล็อกกันกับแผงคอเป็นตัวดูดโช้คขึ้นมาให้ชนแผงคอนะครับแผงคอเขาก็จะมีร่องล็อก กระบอกโช้คไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันโช้คหลุดนั่นแหละนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับมันก็ถอดทำยากสักนิดนึงนะครับพี่น้อง FC นะนี่นะครับต้องคลายน็อตแล้วก็ หมุนโช้คเข้าไปให้มันแน่นก่อนนะทีนี้เมื่อเราทำการประกอบด้วยเทคนิคอย่างที่ทุกท่านได้เห็นก็คือแบบนี้เลย <laughs> นะครับยากนะครับถ้าสปริงแข็งๆใครเปลี่ยนสปริงเทียมมาเนี่ยโอ้โหแข็งมากเลยนะครับอันใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เราอย่าเพิ่งไปขันน็อตแน่นนะ เมื่อเราประกอบ น็อตฝาปิดโช้คตัวบนเข้าไปแล้วเราอย่าเพิ่งไปขันน็อตเบอร์14แน่นนะเพราะว่า นะครับเพราะว่า เราจะต้องทำการปรับตั้งโช้คสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่เราถอดโช้คแล้วเราไม่ mark การที่เราถอดโช้คแล้วเราไม่ mark มันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับบังโคลนหน้านะครับมันจะไม่ตรงกลางล้อและก็ โช้คมันจะไม่นิ่มนะครับพี่น้อง FC เราจะต้องทำการหมุนโช้คหาตำแหน่งนะครับที่โช้คนิ่มแล้วก็บังโคลนหน้าตรงกันกับล้อรถด้วยนะครับพี่น้อง FC นี่นะครับอย่างเช่นนี่แหละนะครับเราประกอบเข้าไปแล้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะนี่นะครับบังโคลนมันไม่กลางกันกับล้อเห็นไหมมันจะเอียงอยู่นิดนึงนะครับบังโคลนมันไม่กลางกับล้อเลยนะครับมันจะเอียงอยู่นิดนึงประมาณนี่แหละ 3-4 มิลนี่แหละนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการหมุนแกนโช้คนะครับเพื่อให้ ล้อกับบังโคลนมันตรงกันเพราะว่าโช้คมันต้องคดอยู่แล้วนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ เมื่อเราหมุนโช้คแล้วนะครับบังโคลนหน้าตรงเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าที่ดุมล้อนะครับตัวดุมล้อมันบีบ ปลายโช้คนะครับที่ขันเข้ากับ เพลาล้อนะครับมันบีบดุมล้อหรือว่ามันห่างดุมล้อนะครับถ้ามันบีบนะครับเราต้องปรับออกให้มันพอดีนะครับอย่าให้มันบีบนะครับแต่ถ้ามันห่างเราต้องรองแหวนนะครับถ้าเราขันน็อตเข้าปั๊บนะครับมันบีบเข้าไปเนี่ย โช้คมันจะไม่เด้งนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็เป็นการหมุนโช้คหาตำแหน่งนะครับพี่น้อง FC นะ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเพราะว่าปลายโช้คนะครับถ้ามันคดเนี่ยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับมันจะทำให้บังโคลนกับล้อไม่ตรงนะครับมันจะทำให้ ปลายโช้คนะครับตรงเพลามันหุบหรือว่ามันอ้าถ้ามันหุบมันก็บีบล้อนะครับ เรางัดใส่ดุมล้อนะครับมันก็ไปเบียดกันกับกระบอกโช้คอยู่ดีนะครับแกนโช้คกับกระบอกโช้คมันเบียดกันนะครับถ้าหากว่า ปลายโช้คมันห่างนะครับตรงดุมล้อตรงที่เราสอดเพลามันห่างนะครับเราไปขันบีบปั๊บอ้าวมันก็บีบปลายโช้คอีกมันก็ไม่นิ่มมันก็ไม่เด้งอีกนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นนะครับถ้า มันห่างเราต้องลองแหวนนะครับถ้ามันหุบบีบนะครับเราก็ต้องหมุนหาตำแหน่งให้มันได้นะครับพี่น้อง FC นะทีนี้เมื่อเราทำการหาตำแหน่งได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเราหาตำแหน่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าซิลโช้คที่เราประกอบไปผ่านไม่ผ่านนะครับพี่น้อง FC นะมันจะผ่านไม่ผ่านมันมีเทคนิคการดูง่ายๆก็คือเมื่อเราประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแตะเบรกไว้แล้วขยมเลยนะครับขยมอยู่สักพักหนึ่งถ้ามีความชื้นออกมาที่ปลายซิลนะครับถ้ามีความชื้นออกมาที่ปลายซิลเอาทิชชู่เช็ดออกก่อนแล้วก็ขยมใหม่นะครับถ้าขยมไปแล้ว แห้งก็ถือว่าซิลโช้คเอาอยู่นะครับแต่ถ้าขยมไปนานๆสักพักหนึ่ง ปลายของซิลโช้คหรือว่าซิลกันฝุ่นมีความเปียกชื้นก็แสดงว่าข้างนั้นไม่ผ่านนะครับทุกท่านนะก็ดูกันง่ายๆนี่ผมก็จะขยมแบบนี้นะครับขยมแบบนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการ test นะครับว่า จะมีน้ำมันเล็ดลอดออกมาจากโชคหรือไม่เมื่อเราทำการประกอบเข้าไปผมก็จะขยมแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะลงมาเทสดูมาส่องดูนะครับว่ามันมีความเปียกชื้นหรือไม่นะครับพี่น้อง FC นะ แต่นะครับตัวฝั่งขวาเนี่ยนะครับตัวฝั่งขวาของตัวรถผมทำน้ำมันหกลาดซิลโช๊คนะครับข้างขวาจะดูยากสักนิดนึงแต่ว่าผมมองดูแล้วแกนโชคไม่มีปัญหานะครับไม่น่าจะรั่วนะครับพี่น้อง FC นะ ในขั้นตอนของการใส่น้ำมันโชคนี่ผมทำน้ำมันโชคหกลาดแกนโชคจริง <laughs> นะครับพี่น้อง FC มันก็อาจจะมีเปื้อนสักนิดนึงโดยอยู่ฝั่งข้างขวานะครับอันนี้แห้งเลยนะครับแห้งสนิทนะครับพี่น้อง FC นะก็ตามนี้โลดเด้อ นะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นี่มันจะมีความชื้นอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าผมทำน้ำมันหกราดข้างขวานะครับเราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง FC นะตรงนี้นะครับเมื่อเราเช็ดออกแล้วเราก็ขยมดูอีกรอบนึงนะครับผมขยมดูแล้ว